ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยก็เลิกที่จะลงทุนหุ้นแบบ value อย่างเดียวแล้ว ก็เริ่มที่จะมาศึกษาเรื่องกราฟพร้อมกันไปด้วย จะได้ทำให้เราเข้าซื้อหุ้นได้ดีมากขึ้นนะครับ แต่จุดอ่อนของการดูกราฟเป็นเนี่ยก็คือจะทำให้เรามีความมั่นใจมากเกินไปนะครับทำให้รู้สึกว่าหุ้นตัวนี้มันดีแน่ๆ กราฟมันดีมาก ราคามันต้องขึ้นไปอีกแน่นอนเลย จนลืมนึกถึงความเสี่ยงไปนะครับ แต่อย่าลืมว่าโอกาสที่เราจะขาดทุนเนี่ยก็เกิดขึ้นได้เสมอแม้ว่ากราฟจะดีหรือว่าหุ้นจะดีแค่ไหนนะครับ ถ้าเราซื้อผิดจังหวะยังไงก็มีโอกาสที่จะขาดทุนนะครับ ในความเป็นจริงแล้วในการลงทุนเราไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้มากนักใช่ไหมครับ เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ว่าจะทำให้ราคาตัวที่เราซื้อเนี่ยมันขึ้น หรือจะไปเปลี่ยนแผนการดำเนินงานของบริษัทก็ไม่ได้ หรือจะเปลี่ยน ซี อี โอ ก็ไม่ได้อีกอ่ะแล้วเราทำอะไรได้บ้าง มันมีแค่สองอย่างนะครับที่เราทำได้ในการลงทุนก็คือ จะซื้อเมื่อไหร่และจะขายเมื่อไหร่เท่านั้นเอง มีแค่สองอย่างจริงๆ ดังนั้นแผนการลงทุนจึงสำคัญมากๆนะครับ และนี่ก็คือสามลำดับความสำคัญของแผนการเทรด ลำดับที่หนึ่งคือแผนจำกัดการขาดทุนไว้นะครับ ตอนที่เราซื้อหุ้นเนี่ยเราไม่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับว่าราคามันจะขึ้นไป มันมีโอกาสที่จะตกลงมาขาดทุนก็ได้ แผนการนี้จึงเป็นแผนการสำคัญนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ขาดทุนจนมากเกินไปแบบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยจะทำให้เราเนี่ยควบคุมความเสี่ยงได้ และยังมีโอกาสที่เราจะทำกำไรในรอบใหม่เพื่อแก้ตัวได้นะครับ แผนการที่สองคือแผนการปกป้องเงินทุนของเรานะครับ หลังจากแผนแรกผ่านไปแล้วเนี่ยเมื่อเราซื้อแล้วราคามันขึ้นไปแล้ว แผนการต่อมาที่จะทำก็คือเราจะต้องเลื่อนจุดตัดขาดทุนเนี่ยไปที่ต้นทุนแทนนะครับ เพราะว่าอยู่ๆถ้าเกิดตลาดมันไม่ดีและทำให้ราคาหุ้นตกลงมาเนี่ยอย่างน้อยไปขายตอนเท่าทุนก็ยังดีกว่านะครับลำดับแผนการที่สามก็คือการปกป้องกำไรของเราไว้นะครับ เมื่อราคาของหุ้นที่เราถือเนี่ยมันขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเราคงไม่อยากให้มันตกลงมาเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีแผนการเพื่อปกป้องกำไรของเราเอาไว้ด้วย ว่าเราเนี่ยต้องการ take profit ขั้นต่ำที่เท่าไหร่ สมมุติว่ามันขึ้นไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องการ take profit เนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะต้องตัดขาดทุนที่กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสรุปสิ่งที่ได้จากคลิปนี้นะครับ สาม ลำดับความสำคัญของการเทรดนะครับ หนึ่ง ก็คือการจำกัดการขาดทุนตอนที่ซื้อนะครับ สอง ก็คือปกป้องเงินทุนนะครับ เมื่อราคาของหุ้นเนี่ยมันขึ้นไปจนได้กำไรระดับหนึ่ง สาม ก็คือการปกป้องกำไรที่เราได้มานะครับ เมื่อราคาหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันขึ้นไปสูงมากละ สามารถติดตามผม InvestorSoul ได้ทุกวันพุธและวันศุกร์นะครับ ถ้าใครดูทาง Facebook ฝากกดไลค์กด Follow ด้วย และถ้าเกิดใครดูทาง YouTube ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นอเมริกานะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ถ้าผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ